สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Zigbee Sensor Home Kit นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Sensor มี Gateway แล้วก็ตัว Door Sensor กับ Windows Sensor มาให้ 2 ตัวละครับผม แล้วก็ตัว PIR Sensor นะครับ ตัว Door Sensor นะครับผมเมื่อเวลาประตูเปิดเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันของเราด้วยนะครับผมและตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวคลื่นสัญญาณ Zigbee ครับจะไม่ไปรบกวนหรือกินในส่วนของตัวขาของตัวอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับแล้วก็ตัว PIR Sensor นะครับผมจะเป็นการตรวจจับนะครับเมื่อเวลามีคนเดินผ่านเนี่ยก็อยู่ที่ระยะประมาณเนี่ย8เมตรนะครับผมเวลามีคนเดินผ่านเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับทั้ง 2 อุปกรณ์เนี่ยสามารถไปสร้างหรือไปผูก scene กับอุปกรณ์นะครับผมที่เชื่อมต่อผ่านในแอปพลิเคชันของตัว T3 ของเราได้ด้วยนะครับผมหรือจะใช้ในแพลตฟอร์มของ Tuya เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับลูกเล่นของเขาเนี่ยหลากหลายมากมายกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครที่สนใจสินค้านะครับผมก็เข้าไปดูกันได้ครับที่ช็อป365 Selection ครับผมที่ Central Westgate หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆต่างๆนะครับผม